ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมเราอยู่เกม Case Hunter เองนะครับซึ่งเราก็จะมา เล่นบทต่อไปนะครับผมนะเมืองสะพรึงกลัวนะครับผมนะ กดเลยนะครับผมนะ ทบเถิดเราจะมาดูนะครับผมนะไปกันเลยครับ อืมมีอะไรหรือ สวัสดีผมคือตำรวจที่อยู่เมืองข้างๆเนี่ย ตำรวจเหรอเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ช่วงนี้ฉันยุ่งอยู่นะ ช่วงที่ช่วงนี้ ที่พวกเราไม่ค่อยจะสงบสักเท่าไหร่บางครั้งก็มีเหตุการณ์แปลกๆเหนือธรรมชาติเกิดขึ้นน่ะ สถานสถานที่เกิดเหตุ ที่เหนือสถานที่ที่เกิดเหตุเหนือธรรมชาตินั้นทุกครั้งจะมีตัวอักษร V ปรากฏตัวขึ้นน่ะ ตัวอักษร V เหรอเหมือนกับตัว V ตัวนี้หรือเปล่าอ่ะ ใช่คุณเคยเห็นมันงั้นเหรอ พวกเราออกเดินทางกัน พวกเราออกเดินทางกันก่อนเถอะนะแล้วก็คุยระหว่างทางก็แล้วกัน อ่า วิญญาณจอมก่อกวน ช่วงนี้สุสานเกิดเหตุผีดุรีบช่วยเลยเอ้า ทุกคน คนดูคุณจำไอ้หนุ่มโค้กได้ไหมตั้งแต่บทสองบทแรกๆอ่ะ เออไอ้หนุ่มนี่ตายแล้วเออเด็กหนุ่มอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวตบล่วงเลยอะไรวะ อะไรเนี่ย บนเครื่องเกมได้ติดตั้งเกมใหม่ล่าสุดไว้ โอ้ให้พี่เล่นเหรอ สถานที่หลับไหลของแม่มดแคสซันดาเอ๊ะเกี่ยวอะไรนี่ จู่ๆก็รู้สึกแหะคอแห้งฮะ อยากกินนะไอ้หนุ่มเป็นเหตุผลที่น่าเคารพนับถือมาก อืมไอเด็กนี่ มีหลายคนที่รำลึกถึงเขา อืมโค้กหมดเหรอ โค้กหมดเอ๊ะ อะไอตาลุงนี่ให้ของมา อ่าเราเอาโค้กไปล่อดิเราเอาโค้กไปล่อดิทุกคน ดูดเลย ดูดเลยฮะแบบกลัวบัตเตอร์ เรียบร้อย <laughs> ไอ้หนุ่มเอ็งไม่รอดหรอกนะ รู้ตัวไหมว่าเอ็งไม่รอดตั้งแต่ก้าวแรกก็เร่ สมบัติศาลเจ้า ด็อกเตอร์เค ว่าจ้างให้นักสืบค้นหาสมบัติในศาลเจ้าอันเก่าแก่นี้ ผมว่าผมไปเช็คตรงอันแดงหน่อยก่อนทุกคน อะไรเนี่ย อ๋อรีได้ อ๋อผมรู้แล้วมันว่ามันคือยังไงทุกคน ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ มันเป็น puzzle นะทุกคน แป๊บนะทุกคน ขอแก้ puzzle ก่อน อ่ะอ่าเป็นไงทุกคน ผมเก่งไหมผมเก่งไหมผมได้เนี่ย อ่าได้หนึ่งชิ้น มันก็ไม่ยากเลยว่ะทุกคน มันก็ไม่ยากเลยนะ อันที่สองอันที่สองเอาต่อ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  ตรงนี้ตรงนี้ อ่า ตรงกลางต่อเอา เอ๊ะ อ๋อ ต้องไปอันฟ้าตรงกลางไม่ได้ต้องเปิดประตูก่อน โอเคพอดีบักจินนี่เอ๋ยทำไรอะ ทำไรเนี่ย อันนี้คืออะไรวะ เอ๊ะ ฮะเราต้องเราต้องเล่นเหรอ รีรีใหม่ดิเอาใหม่ดิ แดง แดงเขียว น้ำเงิน เหลือง โอเค แดงเขียว What the fuck มันเต้นด้วยทุกคน น้ำเงินเหลือง อ่า ทำไมเราต้องเต้นด้วยทุกคน ผมไม่เข้าใจ อ่า ใบอะไรแปลกๆมาแล้ว ได้ใบมาแล้ว อืม เปิดเลย Open the gate โอ้ รูปปั้นแมวทองคำโอ้เอาไปเลยทุกคน ผมจะเอารูปปั้นแมวทองคำนี้ไปให้ด็อกเตอร์เคนะครับ ช่วยเหลือตัวประกัน ฟังให้ดีนะ เตรียมเงินห้าล้านเหรียญสหรัฐวางไว้ในถังขยะตรงสวนสาธารณะ เข้าใจไหม ทำไมฉันต้องทำแบบนั้นแล้ว ภรรยาของแกในกำมือฉัน ถ้าไม่ให้เงินจบ จบเฮแน่ แกจบเฮเนี่ย ฉันไม่มีพระฉันผมไม่มีภรรยานะ คุณเป็นผู้ชายใจดำจริงเพื่อเงินแล้วขนาดภรรยาก็ยังไม่เอาแล้ว เอางี้กันฉันฉันลดให้แกเหลือสอง สองล้าน นายหาผิดคนแล้วแหละ อะไรนะ แกไม่ใช่โทนี่ที่มีเงินเยอะๆเหรอ ฉันคือ นี่สิถึงจะสมกับเป็นผู้ชาย รีบมาไถ่ตัวภรรยาแกไปสิ ฉันต้องยืนยันให้ได้ก่อนว่าเธอเธอยังปลอดภัยไหมเอ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้คืออลิสไม่ใช่เหรอทุกคน ภรรยาของโทนี่อ่ะ ตอนนี้เชื่อแล้วใช่ไหม ทีนี้มาคุยเรื่องค่าไถ่กันดีกว่านะ อย่ามาต่อรอง อย่ามาต่อรองราคาฉันนะ พ่อของฉันหายตัวไปจนตอนนี้ก็ไม่รู้เป็นตายร้ายดียังไง เงินที่หามาได้ใน ในปีนี้ก็ไปตามหาพ่อจนหมดแล้วเนี่ย น่าสงสารงั้นลดเหลือหนึ่งแสนแล้วกันนะ นี่คือความเมตตาที่สุดของฉันแล้วอ่ะ ฉันกับภรรยาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแต่สมัยเด็กฉันสาบานว่าจะปกป้องเธอ ด้วยชีวิตไม่คิดเลยว่า เอองานลดให้เหลือหนึ่งหมื่นรับรองภรรยาของแกจะกลับไปสมบูรณ์สมสมบูรณ์ครบถ้วนถ้าเราตกตกลงกันขึ้นอ้าวก็ได้เอาไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ทุกคน ตกลงไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ทุกคนไม่ได้ไม่ได้ เราต้องบีบน้ำตาทุกคนเราต้องเคล้าน้ำตา อืม หมอบอกว่าฉันเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายและอยู่ได้อีกไม่นานน่ะ พระเจ้าสหายอย่าเพิ่งหมดกำลังใจไปนะ ฉันไม่เอาแล้วเงินเงินค่าไถ่น่ะเดี๋ยวฉันจะปล่อยภรรยาของของแกเดี๋ยวนี้แหละ อะไรเนี่ย โคตรเศร้าเลยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายด้วย อยู่ได้อีกกี่ปีเนี่ยเพื่อน การว่าจ้างที่นิที่นิรนาม ตอนนี้ฉันถูกขังไว้ในห้องนักสืบโปรดช่วยฉันออกไปที ห้องนี้มันช่างพิศวงจริงๆเหม็นจัดห้าห้าห้าหกเจ็ดแปด น่าจะมีประโยชน์นะทุกคน อืม เปิดไฟได้นี่หว่าอะ ใส่ใส่ใส่ กดหน่อยกดหน่อยอ่าไหนอะ ไม่เห็นฉายเลยเลยเนี่ย อ๋อเราต้องปิดไฟเนาะ ไหนอะพี่พี่ พี่ฉายแล้วไม่ใช่เหรอ เอ๊ะอะไรวะ อืม ก็มีเมียแล้วนะ ผมขอหาก่อนนะทุกคน ประตูอ่ะอ๋อประตู ไปออกออกกันทุกคน สุสานตอนกลางคืนนี่มันน่ากลัวจริงๆ มักจะมีคนร่วมไว้อาลัย แม่มดถึงแม้ว่าเธอจะทำเรื่องไม่ดีก็ตาม บุคคลหนึ่งที่น่านับถือมากๆ เจอกระดูกแล้วเอ้ยว่าไงครับอ่า เราเห็นนางด้วยนะ อ๋อ แล้วเราจะไปหาตู้โทรศัพท์จากไหนห้าห้าห้าหกเจ็ดแปดอ๋อ ไปเอาไง ห้าห้าห้าหกเจ็ดแปด อ๋ออะไรเนี่ยอ๋อห้าห้าห้าหกเจ็ดแปด โทรหน่อยมาเอาโชเวลมาด่วนไม่ก็บริการขุดก็ได้นะครับ เราโทรแล้วใช่ไหม ไม่มีคนมาขุดเลยเลย อะเอากล่องมาได้ไงเนี่ย ได้โชเวลมาจริงได้โชเวลทองอ่ะทุกคน มามามาขุดขุดให้เจ๊กันนะครับ อ๋อ อ่ะเอาไปนะเจ๊ หลับให้สบายนะเจ๊ชิ้นส่วนเจ๊มาครบแล้วนะ บ้านผีสิงที่แสนน่ากลัว หญิงเจ้าของห้องบอกบอกว่าทุกวันตรงหัวเตียงจะมีเสียงประหลาดอยู่ ว่าจ้างให้นักสืบมาช่วยหน่อย ทำไมประตูปิดอยู่ ยังมีลมพัดเข้ามาอีกเหรอเนี่ย อะไรวะเนี่ย ตามันหายไปนะทุกคน กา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  ทีวีมีเสียงหัวเราะแปลกๆด้วยนะ โซฟาที่หักไม่ได้รับการซ่อมแซม ค่าตอบแทนครั้งนี้จะได้ไหมนะ ไม่รู้สินักสืบเอ๋ย ตึด อันนี้สองครั้ง สามครั้งสี่ อันนี้สามครั้งอันนี้สอง สองสองหนึ่งปะ อืม ผมรู้แล้วทุกคน มันต้องเป็นหนึ่งสองสามไง เอ๊ะเอ๊ะทำไมมันขยับไม่ได้แล้วอะ ใบหน้าบนรูปภาพถูกขีดไปหมดแล้ว เอ๊ะ ไงงั้น ขึ้นชั้นสองนะมั้ยเอ่ย อะไรวะเนี่ย ผมไม่เข้าใจว่ะเดี๋ยวผมไปดูใหม่ดิทุกคน หนึ่งห้าสองหนึ่ง อ๋อเป็นเงาทุกคนมันเป็นเงาทุกคนด้านล่างอ่ะ เฮ้ยมีผีเอ้ยผีผีผีไหนไหนผี อ่าผีเอากรรไกรมาให้ เกมนี้เกมนี้ทุกคนผีไม่ใช่เรื่องโกหกนะมันมีจริงนะครับ รอยนิ้วมือสีแดง มีขนาดใหญ่เท่าหัวคนเลยแฮะ ดูเหมือนจะมีเพียงผู้หญิงหนึ่งคนเท่านั้นที่อาศัยอยู่ที่นี่ ตัดเลย อะรู้ว่าเสียงมาแปลกมันคือหนูอะทุกคน แต่ผีน่าจะมีจริงนะ แต่ตัวการที่ทำให้มีเสียงน่าจะไม่ใช่ ผี หนูหนูแต่ผีน่าจะมีจริงนะทุกคนในในบ้านของนางน่าจะมีผีอยู่จริงๆนะ ลาก่อนเลยของฉัน ชือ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  อะไรอ่ะชือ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  ผีที่รักของคุณไง ลิลลี่เสียใจเป็นอย่างมาก What the fuck อะไรวะ ลิลลี่เสียใจเป็นอย่างมากอะไรเนี่ยทุกคน อะไรอ่ะ ผีที่รักของคุณไง ใช่ฉันรู้แล้วล่ะว่าเธอเป็นใครเนี่ยคุณรู้ได้ยังไง ลิลิธมีแต่เธอเท่านั้นแหละที่ชอบเล่นมุกแป๊กๆแบบนี้ฮ่าคุณนี่รู้ใจฉันจริงๆอ่ะ ก่อนหน้านี้ติดต่อคุณไม่ได้เลยอ่ะตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนไปที่บ้านเก่าของฉันแล้วหาไวโอลินมาให้ฉัน แล้วฉันจะบอกว่าตอนนี้ฉันอยู่ที่ไหน ใช่ ใช่ ใช่ตัวที่คุณเพิ่ง ใช่ตอนที่คุณเพิ่งมาเมืองใหม่ ใหม่ๆตัวนั้นใช่ไหม ใช่แล้วรีบไปเถอะเดี๋ยวฉันจะรอคุณที่นี่นะ พอพอถึงพอฉันเห็นไวโอลินตัวนี้ฉันนึกถึงตอนที่คุณมาที่เมืองเล็กครั้งแรกเลยละ ตอนนี้ต้องขอบคุณนายจริงๆที่ช่วยฉันหาเหตุผลที่อยู่ในเมืองต่อได้น่ะ บางทีคุณที่มาเมืองเล็กแห่งนี้อาจจะมาพบรักกับม้าก็ได้นะไม่เพื่อนของฉัน คุณต่างหากที่เป็นเหตุผลให้ฉันอยู่ต่อฮ่าฮ่าขอบใจนะที่เธอพูดแบบนั้นน่ะแต่อยากเจอเธอเร็วเร็วจริงๆอ่ะ อันนี้จริงฉันอยู่ข้างคุณอยู่ตลอดนั่นแหละ อย่าล้อเล่นนะฮ่าข้างๆฉันมันมีแต่ต้นไม้เท่านั้นแหละนะ ศพของฉันนอนอยู่ใต้ต้นไม้นั้น หลบไปข้างๆหน่อยคุณกำลังเหยียบหัวฉันอยู่น่ะ อย่าตลกนะมันทำให้ฉันตกใจนะ น่าเสียดายที่นี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นอีกต่อไปแล้วคุณนักสืบ ฉันจะมาเพื่อบอกลาคุณน่ะ ใครฆ่าคุณน่ะ ชือชือลาก่อนสหายของฉัน ลิลิธอย่าเพิ่งไป ได้รู้จักกับคุณช่างดีจริงๆ ตายแล้ว คุณจำแม่สาวตรงบท tutorial ได้ไหมทุกคนนั่นแหละลิลิต ไม่ เนี่ยแม่สาวที่ค้นหาไวโอลีเนี่ยทุกคนเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะ เพื่อเพื่อคุณอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับ ไอคนที่ให้ค้นหาไวโอลีน่ะ ในบท tutorial อ่ะก็คือ ลิลิตนะครับผมนะ ก็นะครับผมนะ ก็สำหรับเกม Case Hunter part นี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงนี้นะครับผมไม่ตามกันใหม่ part หน้านะครับผมบ๊ายบายครับ